ข้อต่อมีเสียงดังก๊อกแก๊กแก้ไงให้หายก๊อกแก๊กได้ทั้งตัวเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยครับ ข้อต่อมีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงสาเหตุที่เกิดจากกล้ามเนื้อมันตึงจนเกินไปเราไปดูกันทีละขั้นตอนเลยนะครับถ้าคอดังก๊อกแก๊กเนี่ยเราจะใช้ท่ายืดแบบเดิมๆนั่นแหละครับก็คือการดันคอสี่มุมวิธีก็คือเอามือเนี่ยครับฝืนกับหัวเราไว้เช่นเอามือดันไปด้านหลังเอาหัวยื่นไปด้านหน้าเออฝืนกันไว้นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยทำสักสามยกนะครับด้านหลังสิบวิสามยกเหมือนกันส่วนด้านข้างเนี่ยเราก็ประยุกต์เอานะครับก็สิบวิสามยกสิบวิสามยก ถ้าเป็นที่หัวไหล่นะก๊อกแก๊กจะทำยังไงดีเราก็ยืดหัวไหล่ทั้งหมดสามบวกหนึ่งมุมครับวิธีแรกก็คือยืดหัวไหล่มุมที่หนึ่งครับเออสิบวิสามยกครับมุมที่สองเอาเฉียงขึ้น มุมที่สามเอาเฉียงลง มุมที่สี่เนี่ยก็ให้เราทำกับกำแพงนะโดยการที่เราเอาแขนตั้งประมาณนี้ชิดกับกำแพงสมมติตรงนี้มีกำแพงนะครับหลังจากนั้นทำให้มันเฉียงขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบองศาแล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้าครับเออมันจะตึงหัวไหล่มากเลยหันคอไปอีกด้านหนึ่งก็ได้ ยิ่งถ้าหันคอไปด้วยเนี่ยมันจะตึงมากขึ้นข้อมือเราทำยังไงก็ใช้วิธีการดันสี่มุมเหมือนกันทำเหมือนคอเลยครับฝืนกันไว้เอออันนี้ดันอันนี้ดันสิบวิสามยกอ่าฝืนบ้าง สิบวิสามยก สิบวิสามยกเสียงดังก๊อกแก๊กที่หัวเข่านะครับให้เรากระดกปลายเท้าขึ้นให้สุดเลยหลังจากนั้นเกร็งหัวเข่าครับเกร็งไว้สักประมาณสิบวินาทีแล้วก็ปล่อยทำทั้งหมด สามถึงห้า ยกนะครับ ข้อเท้าก็เหมือนกันครับถ้ามีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยเราก็ประยุกต์เอาฝืนกันไว้นับหนึ่งถึงสิบ สามยกฝืนกันไว้ ฝืนกันไว้ฝืนกันไว้สรุปนะครับวิธีการแก้ดังก๊อกแก๊กในข้อต่อเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเราก็แค่ทำให้กล้ามเนื้อมันหายตึงโดยการยืดโดยการเกร็งฝืนเอาไว้หายกันไวๆนะผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ